การทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้ากับการทำให้พระเจ้าพอพระทัยเหมือนกันหรือต่างกันอย่างไร ทั้งสองอย่างจะพูดว่าเหมือนกันก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าประเด็นคงจะคนละแบบกัน การทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเนี่ยก็คือเรารู้ว่าพระเจ้าอยากให้เราทำอะไร เราก็เลยทำสิ่งนั้น อันนี้เรียกว่าทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า แต่ขณะเดียวกันการทำสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยเนี่ยก็คือว่ามีบางอย่างที่พระเจ้าบอกไว้อย่างชัดเจนอยู่แล้วว่าอยากให้เรารักเพื่อนบ้าน อยากให้เราทำอะไรทำอะไรทำนี่ใช่ไหมแล้วเราก็รู้ว่าการทำสิ่งนี้เนี่ยพระเจ้าชอบเราก็เลยทำตาม แต่ว่าเมื่อทำสิ่งที่พระเจ้าชอบเนี่ยมันจะเป็นการทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า แล้วก็เมื่อทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า มันก็จะเป็นสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยอย่างแน่นอน ก็คือว่าเรารู้อยู่แล้วว่าพระเจ้าอยากให้เราทำอะไร ดังนั้นการที่เราตัดสินใจทำสิ่งนั้น เราก็กำลังทำสิ่งที่เป็นที่ชอบพระทัยในสายพระเนตรของพระเจ้า ขณะเดียวกันมีบางอย่างที่เราไม่รู้ว่าจะทำดีหรือไม่ดีใช่ไหมเราก็แสวงหาพระเจ้าขอพระเจ้าสอนขอพระเจ้าบอกด้วยเถอะพระคัมภีร์ก็บอกยังไม่ชัดเจนนะในเรื่องนี้ขอพระเจ้าบอกแล้วก็พระเจ้าก็เปิดเผยมาว่าจงทำอย่างนี้อย่าทำสิ่งนั้นแล้วเราก็เชื่อฟังทำตามคำสั่งนั้น ก็เป็นการทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ดังนั้นเมื่อเราเชื่อฟังพระเจ้าจะเป็นการทำตามน้ำพระทัยพระเจ้า และเป็นสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยมีอะไรบ้าง มีสอนอยู่แล้วในพระคัมภีร์ เมื่อเราทำตามพระคำของพระเจ้า นั่นเป็นการทำสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยแล้วบางอย่างที่เราไม่รู้ล่ะ ไม่รู้ว่าจะทำดีหรือไม่ดี จะทำอย่างนี้ดี หรือว่าไม่ควรทำอย่างนี้ดี ก็อธิษฐานขอพระเจ้าสำแดง เปิดเผยน้ำพระทัยแล้วก็เชื่อฟังก็ทำตาม แล้วนี่คือการทำตามใจพระเจ้าทำตามน้ำพระทัยพระเจ้า และแน่นอนทุกครั้งที่ทำตามน้ำพระทัยพระเจ้า เรากำลังทำสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยสรุป2อย่างแทนกันได้ แต่แค่ใช้ประโยคในบริบทที่แตกต่างกันครับ